ออกล่าผ้าเก่า สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มันเป็นตลาดนัดนะประจำอำเภอครับ คือมันจะมีวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 20 นะครับ วันนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ไปออกล่าเสื้อวงที่ไหนแล้ว วันนี้จะเป็นการแบบว่าเดินชมบรรยากาศมากกว่า พาชมตลาดนัดบรรยากาศแบบบ้านนอกมากกว่านะ แต่ถ้ามีเสื้อเด็ดๆแล้วก็เอาเหมือนกันนะครับ หาเสื้อวงเสื้ออะไรเหมือนกันนะครับ EP ที่แล้วนะครับ ใครได้เสื้อวงตัวไหนบ้างก็เอามาโชว์กันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการอุดหนุน และก็การสนับสนุนคลิปนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาเดินทัวร์ตลาดนะครับ วันนี้เราเปิดที่ทางเข้าหน้าตลาดนะ นี่ให้ดูบรรยากาศแถวบ้าน นี่คือแลนด์มาร์คของอำเภอคอนสวรรค์นะฮะ <laughs> นี่คือหนองแวงนะฮะ เป็นบึงใหญ่มาก บึงน้ำประจำอำเภอคอนสวรรค์ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะครับ เพราะว่าผมได้ตัวไอ้นี่มา นี่เลย ก็จะแบบห้อยคอแล้วก็เดินสับไป อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมตอนไหนนะ อาจจะเห็นแค่มือ เหมือนว่าทุกคนได้เดินตลาดจริงๆนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนมุมกล้องดูไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในครับ เดี๋ยวเจอกันข้างในนะก่อนเดินเข้าไปในตลาดสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกก็คือ ซื้อน้ำอ้อยกินครับ น้ำอ้อยอร่อยมาก 20 บาทนะฮะ ต้องเติมความหวานให้ร่างกายก่อนนะฮะ จะได้มีแรงสับราวนะ เดี๋ยวพาเดินไปซื้อน้ำอ้อยแล้วจะพาเดินเข้าไปในตลาดครับ วันนี้เขามาหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อร่อยจริงๆ 20 บาท ไปดู นี่มา น้ำอ้อยแก้วหนึ่งครับ สั่งไปแล้วนะครับ รอก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำอ้อยนะครับ สดๆจากของชาวบ้านทำเอง โคตรสดชื่นนะทุกคน 20 บาทไม่แพงเลยนะครับ อย่าต่อป้าเขาเลยป้าบอกน้ำตาลแพงไม่ใช่นะป้าเดี๋ยวพาเดินเข้าตลาดครับ ลุยนี่เดินเข้ามาในตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ชินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านที่มันขาย ของมือสองกันไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสานนะ งานฝีมือชาวบ้าน หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือว่ารับจากโรงงานมาก็ไม่รู้ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นพวกกางเกงขาสั้น พวกเสื้อผ้างานแฟชั่นต่างๆ เนี่ยของจิปาถะมากมาย นี่พาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ มาเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ข้างในนี้เพลงมันค่อนข้างดังนะฮะ นี่คือ character ของตลาดต่างจังหวัด อย่างที่บอกมันเหมือนงานโชว์เครื่องเสียงแบบย่อมๆเลย แต่ละร้านจัดเต็มอะ ถึงร้านแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับไป เรามาดูร้านนี้กัน ร้านแรก <coughs> ดูอะไรก่อนดี นี่ดูนี่ก่อนเลย แม่ง35เอง โอเนวี่ เหมือนร้านมาน้อยกว่าเดิมนะ สับไปเลยฮะ ตั้งแต่มีไอตัวแขวนนี่สับง่ายขึ้นเยอะเลย แบรนด์สเก็ตนะ เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน โอเนล น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย ไปก่อนไปเลยอ้าวครับได้วะ ร้านตรงนี้บ่มาเดี๋ยวมันนี่
แม่นะผมว่าอยู่ร้านนี้มันบุกไหล
เออ อย่างวะร้านนู้นไปยัง มีของวะ
มีงานขายเลย
<laughs>
แต่ว่าแม่นแนว
เออบ่ตรงแนวเดียว ไปหาเรื่อยๆเดี๋ยวดูเรื่อยๆได้บ่ <laughs> มาดูราว35ครับ นี่เจอนักล่า ตายแล้วมาไม่ทันนักล่าเราไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะวันนี้ ไปเรื่อย นะเฮ้ยได้ สงช่าง จัดไปขายได้อยู่แล้ว <laughs> นี่น้องเขาได้กางเกงแล้วฮะ ทรงช่าง ไปเราหาต่อ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะดู ให้ดูฟิล ดูบรรยากาศ ลองเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยแขนยาว ของน้อยวันนี้ไม่ค่อยมีของมาลง เสื้อเฮอร์เล่นะครับเนี่ย ไว้ใส่ขับแท็กซี่ได้เลยเนี่ยหล่อๆ <laughs> พวกเสื้อยีน พวกใส่ทำงานก็โอเคนะครับเนี่ย มีพวกเสื้อชาวฟาร์ม เหมือนจอห์นเดียอะไรพวกนี้มั้งเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ยของดีอยู่นะ เดี๋ยวเดินดูก่อน หาเสื้อลายสก๊อตใส่วะ อันนี้ตัว100ดูก่อนเผื่อเจอของดี นี่พวกทอมมี่มีนะครับเนี่ยพวกทอมมี่นะ ดูก่อน นี่คาเนมิกแบรนด์นี้ก็ดีนะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน ไปดูก่อน ไปร้านข้างนอกไหมยัง ไปไหมยัง ได้วะ ก็เคยมี <laughs> เสื้อพวกนี้ของดีอยู่นะเนี่ย รัสเซลเฮ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวอาจจะกลับมาเอานะครับ ใครอยากฟังเพลงอะไรก็เลือกเอาเองนะฮะแยกประสาทเองว่าจะฟังร้านไหน <laughs> เพลงโคตรดังอ่ะ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวเดินออกไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าโอ้โหไม่ไหวว่ะเสียงเพลงดังมาก ไปเจอกัน กี้เดินออกมาแล้วจากร้านหนึ่งนะฮะเจอน้องที่เคยสับราวนะครับ บอกว่าของไม่ค่อยมีนะแต่เราต้องลองนี่ก็จะเป็นร้านพวก ขายต้นไม้ด้วย
ที่สุดแห่งความโกรธคือใช้เงินหมดแล้วแต่ยังไม่ตาย
นี่ใช้มุมกล้องแบบถือ <laughs> นี่ก็จะเดินไปร้านที่สองนะ ร้านนี้ก็จะเสียงโคตรดังมากนี่ก็จะแบบพวกผักต่างๆนี่ก็จะเป็นของพวกจิปาถะเหมือนร้านทุกอย่าง20อ่ะ มีทุกอย่าง ร้านมันเริ่มน้อยลงแล้วนะตอนนี้นะครับร้านมันไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะ ร้านที่เคย ไปประจำก็ไม่มานะวันนี้ มาดูอีกหนึ่งร้าน ทีเด็ดน่าจะมีแค่2ร้านนี่แหละสำหรับตลาดนัดวันที่5นี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นรวมเลยไม่ว่าจะเป็นกางเกง พวกเสื้อนะครับเสื้อทุกอย่าง น้องบอกว่าไม่มีของที่เขาต้องการนะแต่อาจจะแบบว่าเป็นของที่เราต้องการก็ได้ แล้วก็ต้องมาลองดู ราคาก็จะเริ่ม35 50 101อะไรประมาณนี้แหละครับพามาดู ราว35 บาท นี่มาดูนะครับมีทั้งแขนยาวแล้วก็ แขนสั้น ลายมันนะฮะ ไม่ใช่สายนะฮะเราจะไม่เอานะ ดูที่ว่าเราจะเจอเสื้อวงหรือเปล่า ไม่ค่อยได้หวังนะครับว่าจะเจอ แต่เอาเฉพาะแบบที่ตัวที่มันน่าจะขายได้ การ์ตูนอะไรสักอย่าง ใครอยากได้ก็ตามเอาเองนะ <laughs> ไม่เอา
ของหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลงลำเปล่าดังใจผู้สาวที่ไปวัง
เวีย
อายบ่แม่นแองบ่มีมนต์อันผู้เขียวใบมอน ไปลงคำวอนของคนมีตังยามเขาดึงนางไปใส่ต้มยา
เฮ้ย 100% medical โคซูเม่เม็กซิโก
แรงข้างทุ่งหนองห
ได้สายเขียวนะ
เป็นสีโศกโศก
จัดตัวนี้เป็นตัว
ใจกับนกไปบอกคน
นี่มันน่าจะมีคนเล่นนะฮะ ลายใบพวกนี้นะ สีเขียว สกรีนดี
เจ้าสีนานวล
จัดไป
ของอาย คันบ่ได้ถ้อยคำ
ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ
กลับลำคืนทุ่ง
แอบมาแคป
หนองหา อายไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคิดฮอดความหลัง
<laughs> เสื้อซ้ำ
ยานผู้เขียวของคนมีตังยานเขาเด็กนางไปใส่ต้มบ่ลืมไว้
หมดละได้มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ สายเขียว
กลับลำคืนทุ่ง
สกรีนแขนนะ สวยนะ
อายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเม็กว่ารอ บ่มีค่า ลาเลยคราวนั้นนัดวันกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญา
แคปป้า
เป็นบ้าน กระโดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน
LL Bean
ได้เคียงไกล คือลืมไม่แท้ไปคิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ ใจ ให้ผู้ใด ตอบมา
โอเคได้มาแล้ว1ตัวเดี๋ยวพาไปดูอีกราวครับไป ผมได้มาแล้ว1ตัวนะครับเป็นเสื้อลายกัญชาสีเขียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกราวหนึ่งมันจะมีราวเสื้อยืดตัวรู้สึกจะเป็นแขนยาวนะครับ ราวละ50 บาทอีกราวหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะพากลับแล้วเนาะเพราะว่าร้านมันค่อนข้างจะน้อยได้มาแล้ว1ตัว วันนี้แต่เสื้อวงยังไม่ออกเลย นะครับ นี่ราวแขนยาว ผมยังไม่เอาดีกว่านะครับใครที่ชอบก็ตามมาได้นะ <laughs> นี่ก็มาชิวๆนะครับ ตลาดนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมันขายถึงประมาณเที่ยงเขาก็เริ่มเก็บแล้วนะ เปิดแต่เช้าเลยนะครับ ตี 5 6 โมงเนี่ยเปิดแล้ว นี่ลายสวยดีอยู่นะ นี่เป็นลาย เหล้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ ยังไม่ใช่สายผมอะ <laughs> อันไหนไม่โดนจะไม่เอานะวันนี้ Aeropostale ฟิลดีอยู่นะ แต่ยังไม่เอา แล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพาไปดูราวเสื้อยืดแขนสั้น ไปดูแขนสั้นกัน Dunkin' Donuts มิสเตอร์บาร์บีคิว โอเค ผมว่าไม่ได้อะไรแล้วแหละ ผมได้แค่ตัวเดียวนี่แหละ ไป นี่ ได้เสื้อสายเขียวมา เดี๋ยวไปคิดตังค์กันครับ เดี๋ยว แต่ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วฮะ ได้มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นเสื้อสายเขียว สีเขียวปื๋อเลยอ่ะให้ดูบรรยากาศก่อนกลับ นี่ก็จะเป็นร้านพวกนี้นะ ขายอุปกรณ์ทั่วไปนะพวกเครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า ขายโซ่นะ ก็จะมีปลา ปลาสวยงาม ให้ดู ตัวละ5 บาท เนี่ยตอนเด็กนี่แบบโคตรชอบ ปลาลักเล่ตัว25นะครับ เนี่ยตอนเด็กนี่พลาดไม่ได้เลยนะ พวกปลาสวยงาม พวกปลากัดอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆ นะครับวันนี้ถือว่า <laughs> แห้งนะของไม่ค่อยได้ <laughs> วันนี้ของไม่ค่อยมี นะครับเพราะว่าร้านใหญ่อีกร้านหนึ่งไม่มามาแค่ร้านเดียวเองนะก็จะเป็นพวกมีดนะครับทั่วไป พวกถุงเท้าทั่วไป แล้วผมจะซื้อหมูทอดร้านนี้แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ้านนะครับโอเค ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าที่เราไปล่ามาเนี่ยเราได้อะไรบ้าง วันนี้บอกเลยว่าทั่วมากๆนะฮะเราได้แบบว่า <laughs> ตัวเดียว นี่คือตัวนี้ สายเขียวที่จริงใจอ่ะแบบเขียวแบบเขียวแป๊ดเลย นะฮะไม่รู้มันคือเสื้ออะไรนะนี่ 100% medical แบบเป็นยา 100% อะไรอย่างนี้ป่ะนี่ได้มาแค่ตัวเดียว นี่สำหรับตลาดนัดอำเภอคอนสวรรค์นะครับจังหวัดชัยภูมิบ้านเกิดของเบง นี่ สีเขียวปีเลยนะใครอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปลงไว้ใน IG เหมือนเดิมนี่เลย วันนี้การถ่ายคลิปมันอาจจะติดขัดหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยคลิปเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมใช้ โทรศัพท์ตัดหมดเลย คือมันแบบว่าความละเอียดความอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนคอมอยู่แล้วก็อาจจะแปลกๆตาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะในโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย โอเคงั้นก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับ EP นี้อาจจะห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรก แถวต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ค่อยมีของให้ล่านะครับสถานที่ล่าก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามมาลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในการดูทุกคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน EP หน้าจะพาไปที่ไหนฝากติดตามเลยครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยกับ Channel KOY Store แล้วก็รายการออกล่าพาเก่า เจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไหนมาสิเลยครับกันเราด้วยครับเอาก็เบอร์เอากับแตงโม
ขายแตงโม โอเคเอาใหม่เนาะ3 2 1โอเค